เดี๋ยวไปแจ้งปันเมียเอ้ย มันออกเท่ากันเลย ครับ ครับสวัสดีครับยกแบบครับผม เจ้าส้มลายหมดงานแล้ว
เอาสเตย์มากันไว้หน่อยไป ผมกลัวรถขาดไง
อ่ะ เดี๋ยวไปหาตะไทย มีน้ำเย็นกินหรือเปล่า รู้สึกว่าจะคอแห้งครับ เที่ยงพอดีเลย เจ้าส้มลาย ส้มลายเสร็จงานนี้ก็ ไม่มีงานแล้ว ย้ายไปทำสลักก่อนไอ้ทำสลัก ทำบูทตีบูทใหม่ โอ้ขูดจนจะ นั่นหมดแล้ว เราไปทำตัวนี้ใหม่ มันขูดจนน้ำมันรั่วแล้ว บาส ไปไปด้วยกันไป ไปด้วยกันไป
ไปมาลูกพี่วิ่งเที่ยวเดียวแกจะวิ่งมาส่งไง
ไป มาอีกเที่ยวหนึ่งเลยเนาะ
ฮะ จะวิ่งอะไรเที่ยวเดียวแต่ไทย
ได้อีกเที่ยวหนึ่งอยู่ดิเนาะ
มัน เหลือเหล็กอีกเด
เล็กข้างล่างผมยังไม่ได้ไปงมเลยแล้วใครจะลงไปงมถ้าเกิดไม่ให้มันอยู่นี่ใครจะลงไปนี่ไป
เหล็ก
งม
เหล็กแบบไหน
เล็กเส้น
เหล็กเส้นมัดแบบใหญ่ๆนะ
ไม่ได้มาดมันเป็นไอ้นั่นเลย
เอาแล้วทำไมเขาไม่รับผิดชอบอ่ะปล่อยไว้งั้นแหละ
ปล่อยไว้งั้นแหละ แกบอกตักให้ขึ้นไม้เขาด้วยแล้วเขาก็ว่าผมอีกไม่ตักแล้วใครจะมาเอาให้เขา
โอ้
อ๋อพี่ก็
ตายเลย
แกว่าให้โทรลูก
เกาเกามาว่ะ
แกว่าถ้าลูกพี่มันเข้าไปแล้วบอกให้โทรหาด้วยว่าเขาจะเอาเล็กไปลงตรงไหนก็ไม่รู้
เออ
เล็กไม้แล้วก็บอกให้โทรบอกด้วยว่า
อืม
แล้วคุยกันยังไงเราต้องให้โทร
นั่นแหละ ไหนมีเย็นๆกินไหมน้ำอ่ะ
น้ำนี่น้ำขวดน้ำบริสุทธิ์
มีกินแต่น้ำขวดแบบนี้ป่ะ แล้วก็ติกอ่ะ
นี่
ได้ใส่น้ำแข็งนี่ติกอ่ะ
โอ้โหน้ำหกขวดมันกินหมด
อู้ทำไมคอ
กินแล้วไม่ทำอะไร
คอแห้งเลย กระโดดขึ้นกระโดดลง
เออน้ำหุงข้าวกูเอามา
พูดกับลูกพูดเพราะๆหน่อย
โอ้ยได้ผมคุณคุยเสียงดังโวยวาย่
ไม ไอเสียงดังนะไม่ว่าดอกว่าพูดอะไรกูเดี๋ยวโลกก็กูด้วย <laughs> รู้ไหม
ทำอะไรไม่ค่อยนี่เลย
ต้องพูดครับผม <laughs> มาเอามากินด้วยคอแห้งอยู่บอกน้ำสามขวดเคยเหลือบอกขวดแค่นี้เคยเหลือบอก
เอาหมดแล้วบ่ โอ
ผม้ว่าเวลาทำงานมันหิวน้ำ
ไม่เห็นไม่เห็นไอ้นี่เลยพี่ ฮะเลขบัญชีอ่ะ นี่ไงวะ มีไหมมีไหมในกระเป๋ามีไหม
บ้าน
หาไม่เจอว่ะ ใส่มันมาแล้ว
พอเราเสร็จนี่เดี๋ยวเขาก็มาลอกคลองต่อเลยมั้ง
เอารถใครมาแค่เร่ง
รถชุดเขาเลยตามนี่
บอก
เบอร์ แต่ไม่ใช่รถชุดอ้วนชุดทำ
อืม
แล้วน้ำมันมาจากไหนอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เคลียร์ลิงแล้วเขาว่าแล้วจะรอเปิดน้ำที่ข้างบนนะมั้งเขาก็ทำประตูให้เราก่อนถึงจะเปิด
ฮะ ไทย
ฮะ
ออมสินใช่ไหม
ครับออมสินน่ะ
เขาสูบสระบ่อน้ำอ่ะ
ไม่เขาสูบน้ำเขาไม่ได้สูบสระ
เขาสูบไปเอาปลากัน
อ๋อสูบ อืม
ทีนี้ผมพอดีผมเปิดไปก่อนนะเปิดไปเอาไป
ก็เลยเหล็ก
ล้างปูนล้างอะไรเนี่ย
ก็เลยเหล็กแช่น้ำเลย
ก็สูบเข้าไปเล็กก็เลยแช่น้ำไม่องไม่อัดทั้งนั้นล่ะที่กองอยู่น่ะ
นั่นแหละ
เขาสูบตรงหัว
มองดูยังก็ป้าไม่มีปลาเยอะเลยตัวเดียวเดียว
ก็
นี่ถ้าเขาเรียงถ้าเขาเรียงให้อย่างนี้มันก็ใส่แบบ นั่นหน่อย โอ้ตอนไป สามคน
ไม่ให้ไม่ให้ยกเองอ่ะ
ฮะ ผมไปเหลา
ไงที่ของกองกองที่เขาไม่ได้ผูกอ่ะบอกไม่ต้องเอาไปว่าเขาว่าว่าให้คนงาน
คนแล้วคนนั้นไม่ ไม่ให้ใคร
เขาว่าไปให้ให้คนงานหมดอ่ะแต่เขาให้คนงานเอาไปน่ะ
ผมยกกะจานชูอะต้องแบบเหงื่อแตกพลั่กเลยอ่ะ
<laughs> ไปเลยลูกพี่ครับ
เหงื่อแตกพลั่กเลยพากันเรียงมัดเองยกเองโอ้ถ้าทำอย่างนี้คือน้อย แล้วก็ มัดเรามาให้เสมออีก เอ้าได้ยินเสียงอะไรแก๊ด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 อ่ะ ได้ยินเสียงอะไรจ่อ
แต่พาน
ฮะ
แต่พันเอ
สายพันธุ์เอ ไม่ใช่มันลูกปืนเหรอ ส้มลาย เอ้ดิน ไทยเอามากองไว้เรียบร้อย จ้ะขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย ดูเดินแค่เดินก็ยุบไปจน ขึ้นเลย เตลิดออกจากรถครับวันนี้ เราแบบ
นี่เหรอ
ฮะ อะไร
แน่นนะ
แน่นเฮ้ย
แน่นอน มันเจ๊รึอันนี้ เจ๊ยังไง
<laughs>
เน้นดิลูกอุดแล้วเตะไปโทษ
คือ เดี๋ยวรัดสเตย์กันครับ โอ้ ให้เห็นดินเห็นอะไรไปทั่วเลย อ่ะไป ไปลงก่อนนะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน หิวหิวข้าวเลยเด็
โอ้ไปกินตรงน้ำเพื่อ
เมื่อเช้ากินนิดหน่อยเองข้าว
โรยโรยเซน
หน่อย หน่วยสาม มือมือความยุความมวยขันเวียห้ามพอพอเนี่ยมาโรยสาม ได้แล้วเที่ยวหนึ่ง ฮะ
ประมาณเจ็ดตันนี่แหละ
ปะนะ
มันสูงเฉย
สูงเฉยๆ ได้ไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับออกแล้ว แต่เราต้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินก๋วยเตี๋ยวก็มีแรงแหละมั้งเนาะ เอฟ ซี เนาะต้องกินข้าวหรอก กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต้องกินเลยยาวเลยยาวถึง หน้างานเลย
<laughs> ไม่ต้องกินใช่ไหม
ครับ
โอ้ตายเลย ถ้ายกใส่กับจานชูนี่ ยกวางยกวางยกวาง ยกวางยกวางปิ้วยกวางยกวางปิ้ว ไม่มีความเรียบร้อยฮะ ไปครับได้แล้วเที่ยวหนึ่งครับเมื่อกี้เข้าอันนี้ออก ครับสวัสดี